เวลาตอนไปโรงเรียนนี่คิดถึงแม่บ้างไหม
คิดถึงนะ
หรอ สวยนะเนี่ย สวยไหม หืม สวยเหมือนลูกหมู ลูกหมูน่ารักของแม่เนาะ นี่ยังไปเล่นสเบลลี่ไดเล่นอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย ยังเล่นอยู่เลยเหรอ โอ้โห เป็นโอเน่จังแล้วนะ เป็นโอเน่จังแล้วยังเล่นอยู่เหรอ มาเอาชุดมา โนอาโตเร็วอะเนี่ย แม่
พ่ออยากจะได้อากาจังอ่ะ
อยากได้อากาจังที่ไหนเหรอ
ถ้าโตอยากจะเราจะได้อากาจังอะไร
อืม
マジ。
ลูกอยู่ไหน โอ้ยจะมา
อันนี้ก็มาไม่บอก ไปเอามาสิ
เช้านี้นะคะก็กำลังจะไปส่งโนอาที่โรงเรียนนะคะ แล้ววันนี้โนอาจะต้องนอนค้างที่โรงเรียนใช่ไหมคะ นอนค้างที่โรงเรียนอะไม่ใส่ belt ใส่ belt เร็วๆ ต้องนอนค้างที่โรงเรียนหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าแม่ไปรับนะคะ เขาให้เอาข้าวสารไปด้วยก็จะมีแบบว่ารอบกองไฟ แล้วเขาก็จะสอนเกี่ยวกับโควิดให้กับเด็กๆค่ะ พ่อแว่นก็ร่าเริงมาก ยิ้ม
何よ。
ยิ้มหวาน
ノアちゃん、パパ寂しいな。
พ่อก็คิดถึงโนอาอะสิ
頑張ってくるね。
เออ
取ってきてね。
โนอาบอกกัมบาเตะคุรุ
カレーいっぱい作って食べるんだよ。
แปลว่าหนูจะพยายามแล้วก็
ってこと無理やから、ทำแกงกะหรี่เนาะ
กลับมา ใช่ทำกิจกรรมแล้วก็ทำอาหารทำแกงกะหรี่
แม่จ๋า
明日はノアちゃんおにぎり作るんだよ、自分で。
อ๋อ แล้วโนอาจะคิดถึงแม่ไหม อืม
おにぎり。
今日はノアちゃん、今日のお昼は焼きそばだよ。
นั่น โอ้วันนี้กับแม่พ่อ
こう、จำได้
พ่ออ่านรายการอาหารลูกหมดเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็เตรียมนะเขาให้เตรียมชุดด้วยนะเขาให้เตรียมชุดวันที่หนึ่งชุดอะไรเขาเขียนบอกมาค่ะเราก็ต้องใส่ถุงแล้วเราก็เขียน อันนี้วันที่หนึ่งวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุดให้ชุดนงชุดนอน เอ๊ะหมาจะร้องไห้คิดถึงแม่หรือเปล่านะ ปกติอะต้องนอนกอดแม่สิ แต่ว่าโนอาเก่งอะเนาะ ดูค่ะ <laughs> ทำตาโต จ้าลูก นี่เด็กนักเรียนญี่ปุ่นเขาขี่จักรยานเขาก็ต้องใส่หมวกกันน็อกกันนะ ที่ญี่ปุ่นห้ามซ้อนท้ายนะคะ จักรยานอ่ะ ผิดกฎหมาย
คิดว่าโตมาริโฮอิกุ คิดว่าบางต้องคาราบะบางต้นทำถ้าตกตาสีก็ได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้หมดเลยลูก หนูอยากทำแกงกะหรี่เป็นรูปหัวใจรูปอะไรก็ทำได้นะ
あ、มันต้องเข้าใจเลยเหรอ
ทำข้าวเป็นรูปหัวใจใช่ไหม เพราะว่าโนอาคิดถึงแม่ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ว่าแม่สิ
วาดเป็นแม่เลยเหรอลูก แม่ก็คิดถึงหนูนะ นี่ค่ะ มาส่งเจ้าหมา นี่บรรยากาศแถวนี้ทางไปโรงเรียนโนอาเขาก็จะเนี่ยค่ะ ปลูกผักเยอะ ปลูกมันเทศ เยอะ นี่เด็ก อันนี้คนเราโรงเรียนกับโนอาเหรอเนี่ย เด็กโตแล้วเนาะ อ๋อ แล้วพ่อแว่นก็ไปทำงานต่อค่ะ แหมพ่อแว่นเขาเปิด BTS ด้วยนะ พ่อแว่นชอบ BTS นะ แม่แหม่มก็ชอบนะคะ แต่ว่าแม่แหม่มชอบ GOT7 มากกว่า โอ้กุหลาบเลื้อยแม่แหม่มเริ่มบานค่ะ ที่ปลูกเห็นไหม โอเคกลับถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะต้องมาดูแลสวน แต่ว่าฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ ฝนจะตกอีกแล้ว จะทำอะไรได้บ้างเอ่ยวันนี้ โอ้โห แมลง นี่ค่ะ ปลูกกุหลาบที่ญี่ปุ่นก็มีแมลงนะ มีแมลงเหมือนกันเยอะด้วย เอาตกไปแล้ว โอ้โห นี่ค่ะซูกินี่ โอเค นั้นวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าค่อยไปรับโนอาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ